สวัสดีครับผม ก็ช่วงนี้นะครับก็เป็นฤดูทำนานะครับ แถวบ้านผมนะครับช่วงนี้ก็ เครื่องตัดหญ้านะครับจำเป็นต้องใช้แทบจะทุกวันนะครับยิ่งสำหรับใครที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับจำเป็นต้องตัดหญ้านะครับ ให้วัวให้ควายก็ ก็ต้องใช้นะครับก็ต้องใช้ กันแทบจะทุกวัน วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องนะครับ น้ำมัน สองT หรือว่าออโตลูปนะครับ ที่ผมเลือกใช้นะครับ ตอนนี้หลักๆเลยที่ผมใช้ก็จะมีแค่ สองยี่ห้อนะครับยี่ห้อแรกนะครับเป็น Stihl นะครับตัวนี้ขนาดหนึ่งลิตรนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับก็จะเป็น เป็นห้าสิบต่อหนึ่งนะครับ ยี่ห้อที่สองนะครับก็จะเป็น Maruyama นะครับ อัตราส่วนผสมก็ห้าสิบต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับมาใน บรรจุภัณฑ์นะครับขนาดหนึ่งลิตรเท่ากันนะครับ ก็ สองตัวนี้นะครับ หลัก ที่ผมใช้งานมานะครับก็ ค่อนข้างถูกใจนะครับก็ไม่มีตัวไหนที่ ที่ผมชอบเป็นพิเศษหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่า โดยรวมนะครับผมชอบกว่า น้ำมันออโตลูปที่เป็นอัตราส่วนผสมยี่สิบห้าต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ผมไว้ใจด้วยนะครับไว้ใจพวกยี่ห้อพวกนี้ด้วยนะครับ ราคาแพง นิดหนึ่งครับแพงกว่า อัตราส่วนผสมยี่สิบห้าต่อหนึ่งนิดหน่อยแพงกว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็ การใช้งานนะครับพวกควันพวกอะไรก็ไม่ค่อยมีกลิ่นเหม็นนะ ทีนี้ผมพามาดูนะครับสองตัวนี้มันมีข้อแตกต่างกันนะครับ ก็คือ จะเรียกว่าต่างกันก็ เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ตวงนะครับทั้งสองทั้งสองรุ่นนี้นะครับทั้งสองตัวเนี้ยสองยี่ห้อ มีอุปกรณ์สำหรับตวงน้ำมันออโตลูปนะครับมาให้ ของ Maruyama นะครับเป็นแก้วนะครับเหมือนแก้วเป๊กนะครับอย่างนี้ อาจจะมี ปริมาณบอกอันนี้ถึง สามสิบนะครับ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงนะครับหนึ่งลิตรนะครับผมใช้แค่ ยี่สิบ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับ น้ำมันออโตลูปขนาดยี่สิบมิลลิลิตรกับ น้ำมันน้ำมันตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับ ใช้แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า หนึ่งลิตรตัวนี้ผมก็ ตวงมาที่ประมาณยี่สิบนะครับหรือว่า ให้เข้มนิดนึงนะครับเพิ่มมาเป็นยี่สิบห้าก็ได้สามสิบก็ได้ครับ สามสิบก็จะมีควันเยอะหน่อย ส่วนมากก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้านะครับผมจะผสมเข้มกว่า กว่าสเปคที่เขาบอกนิดนึงนะครับ ส่วน Stihl นะครับ Stihl ก็จะมี ที่ตวงมาให้เหมือนกันนะครับก็จะมี บอกค่อนข้างชัดเจนนะครับอันนี้มีบอกชัดมากเลยนะครับ ยี่สิบมิลลิลิตรนะครับกับน้ำมันหนึ่งลิตรนะครับ ฝั่งนี้ก็สี่สิบมิลลิลิตรน้ำมันสองลิตรนะครับ อันนี้บอกละเอียดแต่เวลาใช้งานจริงนะครับ สมมุติเรากดขึ้นมานะครับเนี่ยกดน้ำมันออโตลูปขึ้นมาปุ๊บ ให้ได้ สี่สิบ มิลลิลิตรนะครับผมก็จะเอาไปผสมกับ แก๊สโซฮอล์สองลิตร ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราเอียงนะครับ เอียงที่ที่จะเทออกเนี่ยปรากฏว่ามัน ไอ้ตรงนี้มันไหลเข้าไหลออกได้นะครับผมรู้สึกว่ามันไหลเข้าไหลออกได้นะเพื่อนๆเห็นไหม หรือว่าจะเอียงอย่างนี้มันก็ มัน มันดูแล้วผมว่ามันน่าจะไหลเข้าไหลออกได้นะ ผมก็เลยไม่ค่อยใช้ตัวนี้ตวงนะครับผมใช้แก้ว ของมารูมากกว่า แล้วก็ ผมคิดอีกวิธีหนึ่งก็คือผมมีขวดเก่าๆแบบนี้นะครับผมมีหลายขวดเลย ผมก็เลยคิดว่าผมจะตัดนะครับ ตัดตัดอันนี้ออก ให้เหลือแค่ถ้วยตวงครับเวลาเราตวงก็ ตวงเสร็จเราก็เทออกส่วนฝั่งเนี้ย มันเป็นรูผมว่าหาพลาสติกมาอุดนะครับ หาอะไรมาอุด อันนี้ที่ผมคิดไว้นะผมก็จะตัดไอ้ตัวส่วนที่เป็นถ้วยตวงออกไปเลยนะครับ รู รูเราก็อุดส่วน ไอ้ตัว ขวดที่เหลือนะครับก็เอาไป ไปเป็นขวด ใส่น้ำมันแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะหนึ่งลิตรนะครับเราก็ใส่ประมาณถึงนี้เกือบเกือบนี้นะครับหนึ่งลิตร แล้วก็ใส่นี่เข้าไป เพราะว่าขวดตัวนี้ค่อนข้างเหนียวนะครับเหนียวทนมากเลย เอาไว้เป็นขวดผสมน้ำมันก็ได้นะครับตัดแค่ถ้วยตวงออกเพราะว่ามันใช้งานจริงมันลำบากอ่ะ อันนี้จากที่ผมใช้มานะผมก็จะทำทำแบบนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ก็มีถ้วยตวงมาให้ใช้งานสะดวกเลยแต่มันมีข้อเสียนะครับ จะเรียกว่าข้อเสียก็ไม่ไม่เชิงนะคือมันมันมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับ เวลาผมใช้เนี่ย มันมีอยู่ปีหนึ่งที่ผมใช้ไม่หมดนะครับแล้วผมก็ตั้งไว้กับพื้นดินนะครับ ปรากฏว่าความชื้นจากดินนะครับมันมาโดน ด้านล่างครับมันกัด พอมันกัดปุ๊บน้ำมันออโต้ลูปที่อยู่ข้างในไหลออกหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้อเสียเวลาเราใช้ไม่หมดก็ หาที่เก็บดีๆนะครับอย่าเก็บบนพื้นดินหรือว่าให้มันโดนพวกความชื้นนะ อย่าให้มันเกิดสนิมนะครับ อ่ะก็จะเป็นแบบที่ผมนะครับเป็นก็คือมันทะลุเสียหมดเลยนะครับพังหมด ก็คือใช้เสร็จก็เก็บดีๆอ่ามันก็ไม่ไม่ได้เรียกว่าเป็นข้อเสียหรอก แล้วก็ไอ้ตัวนี้ครับเวลาส่งมาเนี่ยร้านค้าส่งมา อ่าแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับหุ้มมาหลายชั้นมากนะครับเดี๋ยวผมเอา เนี่ย ใส่กล่องนี้มานะครับใส่กล่องมาแล้วก็หุ้มด้วย ไอ้ตัวถุงก๊อบแก๊ปนะครับ กันกระแทกนะครับเออถุงกันกระแทกเนี่ยหุ้มมาอย่างดีเลยเป็นมัมมี่มาเลยนะครับผมแกะยากมาก แต่สุดท้ายก็มันมันก็ยุบอยู่ดี แต่ยุบ ถามว่ามีมีผลกับการใช้งานไหมไม่มีหรอกครับมันไม่มีผลอะไรหรอก ยุบก็คือยุบผมก็ไม่ได้สนใจหรอก แต่ว่าเวลาซื้อซื้อมาจริงๆเนี่ย เจอขวดสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ บางทีอาจจะเกิดจากการขนส่งหรือว่าอะไรหลายอย่าง บางคนค่อนข้างซีเรียสครับซีเรียสกับพวกขวดที่มันบุบผมก็ไม่เข้าใจ บุบนิดบุบหน่อยไม่เป็นไรนะครับขอแค่น้ำมันไม่หกก็โอเค แต่ใครที่แบบเขาอาจจะชอบความสวยงามนะอาจจะเอาไปขวดไปทำอะไรต่อก็ได้ผมไม่รู้นะ เขาค่อนข้างจะซีเรียสนิดนึงแต่ผมไม่เป็นไรครับบุบนิดนึงไม่เป็นไร แต่ตัวนี้นะเป็นพลาสติกไม่มีบุบนะครับคุณจะโยนจะกระแทกอะไรก็ช่างมันไม่บุบแล้วก็ เวลาใช้งานนะครับ มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยปิดที่ข้างบนด้วยนะครับ น้ำมันมันก็ไม่หกนะครับต่อให้ฝาแตกมันก็ไม่หกเพราะว่ามันมีไอ้ตัวปิดอยู่ ซีลไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้ครับเป็น น้ำมันออโต้ลูปหลักๆที่ผมใช้นะก็จะมีแค่นี้นะครับ ที่ยังใช้อยู่ทุกวันนี้นะก็ หลายปีแล้วครับตัวนี้ใช้แบบนี้มาหลายปีแล้วก็ค่อนข้างชอบค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆครับใครที่ สนใจใครที่อยากซื้อครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะก็ อย่างตัวนี้นะครับของ Stihl เนี่ยก็สามร้อยกว่าบาทแล้วแต่ร้านนะเพื่อนบางทีก็สี่ร้อยแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นเขาด้วยนะ ส่วน Maruyama จะแพงกว่า Stihl นิดนึง แพงกว่าก็หลักสิบบาทนะแพงกว่าไม่เยอะ การใช้งานก็ ผมว่ามารูสะดวกกว่านะครับมีถ้วยตวงแยกสะดวกกว่า ส่วนตัวนี้ก็มีถ้วยตวงให้แต่ก็ใช้งานลำบากนิดนึงนะครับ สำหรับเพื่อน ท่านไหนที่สนใจนะครับใครที่ รักเครื่องตัดหญ้ารักเครื่องมือเครื่องใช้นะครับอยากให้ใช้ทนก็ เลือกซื้อเลือกหานะครับพวกน้ำมันออโต้ลูปเกรดดีๆนะครับมาใช้งาน เราไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่มีขายตามท้องตลาดไม่ดีนะครับเหมือนใบ ใบตัดหญ้าเหมือนกันนะครับผมก็เลือกเป็นใบญี่ปุ่นนะ ส่วนใบที่มีตามท้องตลาดมันก็มันก็ใช้ดีนะครับแต่ว่าความคงทนอาจจะ ต่างกันครับไม่เหมือนกันนะ ตัวญี่ปุ่นจะทนกว่าประมาณนี้นะครับก็ก็ดีนะครับ มันมันก็เหมาะกับราคาได้ของใหม่นะครับอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ใครที่ตัดหญ้าโอ้อย่าลืมนะครับนี่แว่นอันนี้ผมซื้อมาใช้นะแปดสิบบาท ทนมากครับตัวนี้ผมผมใช้ใบปังตอตัดแล้วก็ ไปโดนหินนะครับหินมันก็กระเด็นมาใส่ โชคดีนะครับที่ใส่แว่นตา วันนั้นไปพัฒนาหมู่บ้านนะครับก็ใส่ แว่นตาใส่รองเท้าบูทนะครับไปตัดหญ้านะครับ หินกระเด็นใส่โชคดีมากเลยก็ใครที่ใช้เครื่องตัดหญ้าบ่อยๆนะครับก็หาแว่นตามาใส่นะครับไม่แพงพวกนี้ครับ หลัก ยี่สิบสามสิบบาทก็มีขายนะครับผมก็ซื้อตัวนี้มาแปดสิบบาท ก่อนหน้านั้นผมซื้อตัว ยี่สิบกว่าบาทมาใช้แล้วยังไม่ทันได้ใช้ครับมันหายก่อนครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มา ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงเดี๋ยวเผื่อผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม